มาตามคำเรียกร้องค่ะ มี FC ขอขนมกล้วยคุณยายมานะคะ ขนมกล้วยของคุณยายหอมหวานมันอร่อยเคี้ยวหนึบหนับ พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกงอม 10 ผลค่ะ นำมาปอกเปลือก แล้วก็บี้ให้เละเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เติมแป้งข้าวเจ้าลงไป 150 กรัมค่ะ ตามด้วยแป้งมันอีก 100 กรัม ตัวแป้งมันจะทำให้ขนมกล้วยของเราเคี้ยวหนึบหนับอร่อยนะคะ จากนั้นผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ผสมจนเข้ากันดีแล้วเติมเกลือป่นลงไปครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายอีก 150 กรัมค่ะ กะทิเราใช้ทั้งหมด 200 กรัมนะคะ ทยอยใส่กะทิไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะหมดเลยนะคะ เราก็จะได้เนื้อขนมกล้วยแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนมาเตรียมในส่วนของกรวยใส่ขนมค่ะ คุณยายนำใบตองสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาม้วนให้เป็นรูปกรวยนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ไม้กัดกลัดค่ะ ตัดบนแบบนี้นะคะ เราก็จะได้กรวยที่สวยงามแล้วก็ข้างล่างไม่เป็นรูเลยค่ะ มาทำในส่วนของมะพร้าวโรยหน้านะคะ เราใช้มะพร้าวขูด 100 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา จากนั้นก็นำขนมมาหยอดในกรวยของเราเลยค่ะ คุณยายกลัวว่าจะเลอะนะคะ ก็เลยใช้ใบตองทำเป็นรูปกรวยนะคะ แล้วก็หยอดขนมใส่กรวยอีกทีนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็โรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดเลย ต้มน้ำให้เดือด เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ เราจะนึ่งจนกว่าขนมจะสุกประมาณ 20-30 นาทีนะคะ พอขนมสุกดีแล้วก็พักไว้ให้เย็นพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขนมกล้วยของคุณยายใช้กะทิสด หอมหวานมันอร่อย เคี้ยวหนึบหนับทำง่าย ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ